สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยว เป็นหยังมาตามดูครับ มาติดตามดูครับ นี่ครับ คอกเสือครับ เป็นตำนานคอกเสือเก่าแก่ครับ สถานที่นี้ตั้งอยู่ ณ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เก่าแก่มาสู่อายุคนหลายคน นี่คือทางลงคอกเสือครับ ตามไปครับ เป็นตำนานเคยขังเสือไว้นี่แต่สมัยปู่ย่าตาทวดสมัยโบราณครับ เดี๋ยวคือว่าเสือลงมานี่ เสือขึ้นบ่ได้ครับ ขังเสือไว้นี่ เลยเป็นตำนานคอกเสือ ชมรอบๆ แต่สมัยก่อนเป็นหลุมลึกครับ อันนี้มันก็หลายปีแล้วก็เริ่มตื้นเริ่มเขิน ติดตามครับ ตำนานคอกเสือครับ ใครผ่านมาทางอำเภอนาน้อยก็มาแวะเที่ยวชมได้ครับ แวะชมคอกเสือ อำเภอนาน้อยอยู่จังหวัดน่านครับ เป็นหลุมลึกครับ มันหลุมลึกประมาณ 20 เมตร ประมาณ 20 เมตรได้ครับ หลุมลึก สมัยก่อนขังเสือไว้นี่ ให้ว่าเสือลงมานี่ขึ้นบ่มีทางขึ้นได้ ก็เลยเป็นตำนานคอกเสือ มาเก่ามาแก่ เดี๋ยวนี้ก็ตื้นเขินนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ตื้นเขิน แต่สมัยก่อนนี่ลึกครับ ที่เราขานกันมาเนี่ย สมัยก่อนนี่ลึกกว่านี้ครับ เดี๋ยวนี้มันก็หลายปีแล้ว นี่ครับ สวยงามครับ คอกเสือ ตำนานคอกเสือ สวยงามมากครับ ตำนานคอกเสือ ยอดสูงมากครับ ว่า 20 กว่าเมตรน่าจะได้อยู่ ความสูง 20 กว่าเมตร ถ้าจะได้อยู่ครับ คอกเสือครับ คอกเสือ ไผผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชมแวะเที่ยวได้ครับ อยู่ที่อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านครับ สวยงามครับ สวยงามมากครับ